อันนี้วัวของแม่กุลนะคะ เช้าตื่นขึ้นมาดูเป็นแบบนี้แล้ว หน้าฝนเพื่อนๆต้องคอยระวังนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากแม่กุลกันค่ะ ว่าเป็นเหตุการณ์มันเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
มันมาดีๆแหละมาเข้าแรง
อืม
มากินยาดีๆนะทีทีนี้พอ ไม่รู้มันรู้รู้จักรักไปตอนไหนเรามาจะลามใช่ไหมอ้าว
อืม
ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก็ลูก อีเจ้าเมียนะอยู่แล้วก็ไปดูนู่นอ้าวไปยืนอยู่นู่นไปยืนลำหอบ
อืม
ฮะหอบยังไม่ได้ป่วยมาไม่ได้ป่วย
อืม
ดีเนี่ยแล้วเราก็ไปหางเยื่อง เยื่องเป็นอะไรงูฉันหอบว่า มันมันกินอะไรแมลงปนกระยาเขาว่างั้นนะ
อ
เออือ่ะเราก็เอ๊ะไอ้หานเมามันถึงขนาดนั้นวะแล้วมันก็เดินเลาะริมน้ำมันร้อนใช่ไหม
ม อืม อืม
เออเราไปเยอะก็ทำน้ำมนต์มา ก็จะไปกรอกอ้าว ไปนอนตายในนั้น
อืม
เออเช้าเนี่ยมันก็ว่าดีดีมาก เออไม่ได้เป็นอะไรค่ะเป็นต้องรู้แล้วหาอยู่ไงมา ไม่ได้เป็นอะไรดีๆอ่ะ
อืม
โอ้เราก็ แม่ใจเสียเลยที่ผางเป็นอะไรอยู่เนี่ยก็วางมาดีๆมานอนอะไรกันเนี่ย เออแล้วก็ลูกมันสามปีแล้วพอฝนตก
เพื่อนๆก็ระวังแล้วก็สังเกต
หน้าฝนมัน
แล้วงว
ดูวัวของตัวเองนะคะ
เป็นอย่างงี้นะแม่ต้องคอยระวังเนาะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป
แล้วงัวหน้าเนี่ยของ
อันตราย
นี้
เราเนี่ย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้เพื่อนๆของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยเดินฝน ดึกดึกต้องมา เอาเข้าแรงก่อน ไม่เคยหนับ